นี้เป็นวันพักผ่อนนะครับ เป็นวันแรกตั้งแต่เดินทางมาที่ ประเทศจีนคือวันนี้ไม่ได้ขี่รถนะครับ เราก็จะมาเดินชมในเมืองฮะแล้วก็จะไปดูวัดวัดหนึ่งที่ นักแสวงบุญเขาจะต้องมาที่นี่ฮะ เดินออกจากโรงแรมมาได้สักพักเราก็มาถึงวัดโจกังครับ วัดที่เป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาในทิเบต ผู้คนที่มีจิตศรัทธาเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ ด้วยวิธีที่ตนเองถูกจริต บริเวณตรงนี้เป็นสี่แยกใจกลางเมืองของ Lhasa นะครับ มีความทันสมัยไม่แพ้กับเมืองอื่นๆเลย มีทั้งร้านค้าห้างสรรพสินค้าแล้วก็แบรนด์ดังๆมากมาย
对对加刀吧，对对加刀吧，加刀吧，加刀吧啊！全装皮啊，全。
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถบัสไปที่พระราชวังโปตาลานะครับ เป็นการนั่ง รถเมล์ครั้งแรกนะครับ ที่อยู่ในทิเบต ดูบรรยากาศ คนแน่นเต็มไปหมดเลยแล้วมีคนมายืนรออยู่เต็มเลย ตอนนี้เรากำลังต่อคิวซื้อตั๋วเพื่อเข้าไปที่พระราชวังนะครับเพื่อนๆ เราขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งหลายพันกิโลเพื่อที่จะ มาดูที่นี่ครับ เป็นศูนย์กลางของ ศาสนาพุทธนะครับ ต้องค่อยๆเดินเพราะว่ามันสูงแล้วก็ หายใจไม่ค่อยสะดวกด้วยตอนนี้ เมื่อกี้เราได้เข้าไปดูในพระราชวังโปตาลาเรียบร้อยนะครับ มีทั้งสถานที่ที่ ลามะเคยอยู่นะครับ แล้วก็ มีดาดฟ้ากลางแจ้งที่เขาเคยเล่นเมื่อสมัยเป็นเด็กนะครับ เป็นสถานที่แบบดูขลังแล้วก็ ดูน่าประทับใจมากครับ รู้สึกดีมากที่ได้มาเยี่ยมชมในครั้งนี้